ระเบิดเหมืองคืออะไรกันแน่ ทำไมกองร้อยเคโรโรถึงได้มีปฏิกิริยาที่แสดงถึงท่าทีความหวาดกลัวและตกใจทุกครั้งเมื่อได้ยินคำว่าระเบิดเหมือง วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับคำว่าระเบิดเหมืองคืออะไรกันแน่ครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube Channel เตียงสูบที่ไม่ใช่โรคด้วยนะครับในวันนี้ก็จะเป็นการพูดคุยกันใน topic สั้นๆนะครับผมเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่าระเบิดเหมืองคืออะไรกันแน่นะแล้วทำไมพวกเคโรโรเนี่ยมันถึงได้กลัวกันขนาดนั้นนะครับจริงๆก็มีพูดถึงบ้างแล้วในคลิปเคโรโร Zero EP 2 ในช่องนะครับแต่ว่าก็แค่อธิบายคร่าวๆว่ามันคืออะไรนะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมจะมาเจาะลึกให้ทุกคนได้รับรู้กันถึงความน่ากลัวที่แท้จริงของคำว่าระเบิดเหมืองกันครับมันต้องเริ่มจากจุดเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยนะครับผมจะค่อยๆไล่เรียงไปนะครับว่าพวกเคโรโรเนี่ยมันไปรับรู้อะไรมากันแน่คือต้องแยกออกก่อนนะครับคำว่าระเบิดเหมืองเนี่ยมันมีอยู่2อย่าง2แบบถูกปะถ้าเป็นในแบบแรกที่พวกเคโรโรกลัวเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเคโรโร Zero ตอนที่268นะมันเป็นตอนที่พวกเคโรโรกำลังจะเดินทางมาที่โลกมนุษย์ครับแล้วในระหว่างเดินทางเนี่ยก็จะมีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า AIK 6000 ที่จะคอยให้ความรู้เรื่องต่างๆอยู่นะแล้วก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่พวกเคโรโรจะต้องเข้ารับการอบรมหัวข้อเกี่ยวกับวัฒนธรรมหรือว่าหัวข้อเกี่ยวกับโลกมนุษย์นะไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นอาหารการกินอารยธรรมลึกลับต่างๆแบบว่ามีประชากรประมาณ 1,600 ล้านคนอารยธรรมล้าหลังพี่แดงนี่ก็พูดขึ้นมาเลยนะครับว่าเฮ้ยทำไมอารยธรรมของพวกมนุษย์เนี่ยดูจะช้าไปขนาดนี้เนี่ยเผลอๆช้ากว่าเราไปหมื่นปีได้มั้งเนี่ยแถมอาหารการกินก็ดูไม่น่ากินซะเลยนะและโลกมนุษย์เนี่ยยังเคยมีมนุษย์ต่างดาวกลุ่มอื่นๆมารุกรานแล้วด้วยนะครับแล้วยังทิ้งหลักฐานไว้ในรูปแบบของโบราณสถานด้วยนะแบบว่าอารยธรรมอียิปต์ที่เป็นรูปสฟิงค์อ่ะมันก็ดันกลายเป็นห้องน้ำของมนุษย์ต่างดาวขนาดยักษ์ดาวไทนี่เฉยเลยครับแถมมนุษย์เนี่ยก็ยังไม่รู้ตัวเลยนะเมื่อเคโรโรได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยดูถูกมนุษย์นะครับแล้วก็มาถึงคิวของการเปิดลักษณะของพวกชาวเพโคปองหรือว่าชาวโลกให้ดูนะครับพวกเคโรโรก็บอกว่าเอ้ยรูปลักษณ์นี่มันอุบาทจริงๆเลยนะแถมพี่แดงนี่ก็ยังเห็นว่าพวกเพโคปองเนี่ยให้เด็กฝึกยิงปืนตั้งแต่เด็กเลยนะทำไมอารยธรรมต่ำช้าแบบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าแซะที่ไหนนะครับที่ให้เด็กถือปืนตั้งแต่เด็กนะครับผมแม่แต่น้อง AI เนี่ยก็เสริมไปว่าใช่พวกมนุษย์พวกเพโคปองเนี่ยเป็นพวกที่ป่าเถื่อนมากนะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ชอบใช้กำลังและอารยธรรมต่ำ แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือถ้าระเบิดเหมืองนี่เลยครับมาแล้วนะน้อง AIK 6000 เนี่ยก็ได้บอกกับพวกเคโรโรว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือระเบิดเหมืองนี่แหละแล้วหน้าจอเนี่ยมันก็ขึ้นคำเตือนเลยนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณว่าผู้ที่มีจิตใจอ่อนแอกรุณางดรับชมคลิปนี้เพราะอันตรายต่อจิตใจอย่างมาก น้อง AI ก็ถามแล้วนะครับว่าเตรียมตัวเตรียมใจพร้อมหรือยังคะเคโรโรก็บอกว่าจัดหนักจัดเต็มมาเลย น้อง AI ก็จัดหนักให้จริงๆนะครับผมแต่ว่าพวกเราจะไม่ได้เห็นคลิปหรือว่าสิ่งที่พวกเคโรโระเห็นนะถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยการ์ตูนอาจจะถูกงดฉายได้นะครับเพราะฉะนั้นในตอนนี้พวกเคโรโระมันก็รู้ซึ้งดีแล้วนะครับว่าระเบิดเหมืองคืออะไรนะอย่างที่2เนี่ยก็จะเป็นระเบิดเหมืองที่เป็นตัวละครที่ชื่อว่าระเบิดเหมืองนะครับคือพวกเคโรโระเนี่ยมันไม่ได้กลัวน้องเอเลี่ยนสีชมพูตรงนี้นะแต่จะตกใจทุกครั้งที่ได้ยินชื่อของน้องนะครับสาเหตุที่น้องชื่อนี้เนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเคโรโระตอนที่มันเห็นจ่าสิบเอกกิโกะที่เป็นมนุษย์โลกครั้งแรกเนี่ยพวกเคโรโระมันกลัวมากนะสาเหตุที่กลัวกิโกะเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าเข้าใจผิดครับว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมีรสนิยมการเล่นระเบิดเหมืองนะเมื่อเคโรโระเห็นกิโกะครั้งแรกเนี่ยมันก็เลยเผลอหลุดปากคำว่าระเบิดเหมืองออกมาแล้วก็เอามือปิดก้นนะครับผมกิโกะก็ไม่ได้เข้าใจหรอกว่าระเบิดเหมืองคืออะไรนะแต่ว่าเห็นปฏิกิริยาของพวกเคโรโระต่อคำว่าระเบิดเหมืองแล้วเนี่ยมันสนุกดีนะครับผมก็เลยเอามาตั้งชื่อเป็นน้องเอเลี่ยนสีชมพูตัวนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะมาเข้าหัวเรื่องที่อธิบายว่าระเบิดเหมืองคืออะไรแล้วนะครับพวกเคโรโระมันมาศึกษาถึงวัฒนธรรมของมนุษย์ใช่ปะในตอนนี้แล้วมันดันมีสิ่งที่เรียกว่าระเบิดเหมืองอยู่ในหมวดหมู่ที่น้อง AI เนี่ยคิดว่ามันคือการละเล่นของพวกมนุษย์ไงซึ่งคำว่าระเบิดเหมืองหรือทางต้นฉบับที่อ่านว่าเกสึบะคุจิคุอะไรเนี่ยมันแยกคำได้จากคำว่าเกสึที่แปลว่าประทัดนะครับส่วนคำว่าบัคุจิคุอะไรเนี่ยก็แปลว่าก้นนะครับผมแปลรวมๆกันก็ประมาณการประทัดก้นนั่นแหละครับมันอาจจะฟังดูงงๆนะครับผมแต่ก็ทุกคนน่าจะเข้าใจเนาะมันเป็นการละเล่นที่มีอยู่จริงๆนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนแล้วก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามานะมันจะเป็นเทรนด์การเอาประทัดมาปักไว้ที่ก้นนะครับแล้วก็จุดนะก็ให้มันแตกตรงนั้นเลยนะครับผมหรือบางคนเนี่ยก็เอามาปักแล้วก็จุดให้มันเหมือนกับดอกไม้ไฟที่มันแบบพุ่งๆได้ครับส่วนใหญ่เราก็จะได้เห็นคลิปกันในแบบพวกฝรั่งอ่ะเนาะที่ชอบเล่นอะไรกันพี่เรนพี่เรนนะครับมันก็ไม่ใช่อะไรที่น่ากลัวขนาดนั้นถูกปะแล้วทำไมพวกเคโรโระมันถึงกลัวล่ะนั่นก็เป็นเพราะว่าสิ่งที่พวกเคโรโระเห็นมันไม่ใช่การละเล่นแบบปกติที่ผมอธิบายไปเมื่อครู่ไงครับแต่ว่าพวกมนุษย์เนี่ยมัน advance กว่านั้นครับโดยการเปลี่ยนจากการเอาประทัดไปปักไว้ที่ก้นของคนเนี่ยไปเสียบนะครับย้ำว่าเสียบไว้ที่ก้นของกบนะครับผมแล้วก็จุดประทัดครับถ้าจะให้เปรียบเทียบเนี่ยขนาดของกบทั่วไปมีขนาด 4-12 เซนติเมตรเนาะแล้วประทัดที่ใช้โดยทั่วไปเนี่ยก็มีขนาดประมาณ 5-6 เซนติเมตรอ่ะแล้วฝรั่งนี่มันไม่ใช่อันน้อยๆนะครับขนาดเป็น 10 เซนติเมตรด้วยซ้ำนะครับแล้วกบมันจะเหลือเศษอะไรล่ะครับถ้าเป็นคนเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีคนเอาประทัดขนาดเท่าแท่งเทียนพรรษามาปักไว้ที่ก้นเราแล้วก็จุดระเบิดนะครับนั่นเลยครับคือภาพที่พวกเคโรโระเห็นนะครับพวกเคโรโระเนี่ยมันเห็นแบบไม่เซ็นเซอร์เลยนะแล้วยิ่งเคโรโระมันขอแบบจัดหนักจัดเต็มมามันจะหลอนก็ไม่แปลกนะครับซึ่งผมหาคลิปมาให้ดูไม่ได้จริงๆนะครับซึ่งถ้าอยากจะได้คลิปเนี่ยก็อาจจะต้องไปหาใน dark web นะครับซึ่งไม่แนะนำนะ เอาจริงจะหลอนก็ไม่แปลกนะพวกเคโรโระเพราะว่าพวกเคโรโระเนี่ยมันก็เป็นกบไงก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ topic สั้นๆในวันนี้เนาะขอขอบคุณที่รับชมคลิปของผมมาจนถึงตรงนี้ด้วยนะครับเป็นการสนับสนุนผมได้ดีมากเลยนะถ้าหากมีคำถามอะไรอีกแล้วก็ถามมาได้เลยนะครับผมในช่วงนี้เนี่ยก็จะเคลียร์หัวข้อที่มันเกี่ยวกับเคโรโรซีโร่ไปทีละประเด็นประเด็นนะครับถามมาได้เลยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ